EP นี้เนี่ยนะครับเราจะมาพูดถึงพฤติกรรมของ Gaussian Beam
EIT Lasertechnik, Innovation und Präzision. Wir bringen die Industrie weit voran mit dem Geist der Innovation.
สวัสดีครับ มาพบกับรายการ EIT Laser Talk นะครับสำหรับ EIT Laser Talk EP นี้เนี่ยนะครับเราจะมาพูดถึงพฤติกรรมของ Gaussian Beam คำว่า Gaussian Beam หมายถึงอะไร ก็ต้องขอขอบคุณ Professor Dr. Reinhard Propave แห่งมหาวิทยาลัยอาเคนทีนี้เรามาดูซิว่าเท้าความนะครับจากความเดิมเราพูดถึงการ tailor made นะฮะการเอา laser มาทำให้มันใช้งานเป็นเฉพาะทางเนี่ยนะครับเราจะต้องทราบคุณสมบัติอะไรบ้าง ซึ่งผมก็ได้กล่าวไปแล้วนะครับว่าจะต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกใช้ power ที่เหมาะสม การอยู่ดูระดับพลังงานที่เหมาะสม รวมถึงในเรื่องของ quality คุณภาพต่างๆ spatial quality temporal quality รวมถึง spectral quality การเลือกใช้ความยาวคลื่นย่านต่างๆ การดู beam shape นะครับ beam shape ต่างๆ ที่เอาไปใช้งาน ตัวนี้เนี่ยก็มีความสำคัญเพราะว่าพฤติกรรมการตัดการเชื่อมการ cladding หรือการทำ heat treatment ไม่เหมือนกัน shape ของ Laser ต้องไม่เหมือนกัน หลังจากนั้นเนี่ยแอปพลิเคชันเหมือนที่ผมกล่าวมาแล้ว Laser เนี่ยเอาไปใช้งานได้ในแอปพลิเคชันที่กว้างขวางมากเลยตั้งแต่ตัวของการผลิตนะครับงานเชื่อมงานกลึงงาน machining งานทำชิโบงาน engraving งานทำ ablation งานทำผิวนะฮะงาน manufacturing นี่เยอะแยะมากที่เอา Laser ไปใช้งานรวมถึง laser hardening laser annealing และยังไม่รวม laser heating นะครับงานที่เอา Laser ไปให้ความร้อน เป็นโหมดแบบให้ความร้อนเฉลี่ยเฉลี่ยนะครับไม่ถึงจุดหลอมเหลว แต่ทำอุณหภูมิขึ้นมาเช่นต้องการอุณหภูมิ 700 แล้วก็ไป heat ชิ้นงานเป็นลักษณะนั้น เมนู measurement technology เป็นเครื่องมือวัดครับ เอาไปใช้แทนไมโครมิเตอร์ก็ได้ ไปใช้แทนตลับเมตรเป็น laser measuring นะครับหรือเป็นงานเซนเซอร์ งานเซนเซอร์วัดแก๊สวัดอะไรต่างๆ สามารถที่จะทำได้มากมายเลย เป็นพวก Remote Sensing งานพวกนี้ Microelectronic แน่นอนครับ มีตั้งแต่งาน Laser Soldering งาน Laser Heating แทนการบัดกรีใน oven พวกนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ Life Science ก็เป็นวิทยาการที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราความสวยความงามเรื่องของการใช้ DVD การอ่านบาร์โค้ดอะไรพวกนี้เราก็เห็น Laser ทั้งสิ้น รวมถึง Space and Environment ในการที่ใช้ Laser ไปทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้น ลด pollution ต่างๆ รวมถึงการเอาไปประยุกต์ใช้ในกิจการอวกาศ ซึ่งต่อไปเป็นเรื่องที่ไม่ไกลตัวแล้ว ปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าดาวเทียมเนี่ยนะครับทุกประเทศเนี่ยแข่งกันแย่งวงโคจร คือตอนนี้เนี่ยกติกาของเรื่อง Space เนี่ยมันยังเป็นเรื่องของ first come first serve ใครจองวงดาวเทียมได้ก่อนยิงขึ้นไปก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆประเทศมหาอำนาจเนี่ยนะครับก็พยายามที่จะสร้างดาวเทียมขนาดเล็กขึ้นไป แล้วยิงขึ้นไปส่งเพื่อไปครอบครองวงโคจรไว้ก่อนเต็มไปหมดเลยตรงนี้เต็มไปหมดเลย เพื่อในอนาคตเนี่ยต่อไปเนี่ยนะครับเมื่อเขาต้องการจะควบคุมหรือต้องการจะอะไรต่างๆเนี่ยหรือใครพอวงโคจรมันเต็มแล้วมันอาจจะเกิดสัมปทานเกิดการแย่งกัน ต้องประมูลกันอีกก็ได้นะครับ ตัวนี้เรามาดูสิครับว่านิยามของ Gaussian Beam คืออะไร Line Length Far Field Propagation ศัพท์พวกนี้เนี่ยนะครับมีความหมายว่าอะไร นะมีความหมายว่าอะไร ทีนี้เรามาดูก่อนนะครับ คือรูปร่างของตัวที่เห็นเนี่ยนะฮะก็เป็น laser เนี่ยนะครับ ถ้าเรามองในระนาบของ Cartesian coordinate เนี่ย x y เนี่ย Cartesian คือ x y นะครับ ตัวนี้คือ propagation wave ก็คือหน้า front น่ะหน้าคลื่นของ wave เนี่ยนะครับ surface of constant phase plane wave ก็คือหน้าคลื่น เวลามองเหมือนคลื่นน้ำนะครับ อันนี้เป็นคลื่นแสง เมื่อมาเจอเลนส์นะครับ เลนส์นูนก็จะทำหน้าที่รวมแสงให้กลายเป็น spherical wave ซึ่งเรามาดู spherical coordinate เนี่ยพิกัดที่เป็นวงกลมเนี่ยนะครับ เป็น sphere เนี่ยนะครับ เราก็จะเห็น distribution mode หรือหน้าคลื่นนะครับ เป็น plane wave ที่เป็น spherical เนี่ยเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่คือการเข้าใจนิยามของ plane wave กับ spherical wave geometry มีอะไรบ้างแน่นอนครับ อย่างที่เราทราบในเรื่องของแสงเนี่ยนะครับ เราก็มาดูสิครับว่าพอเราผ่านเลนส์ที่เป็นเลนส์นูนเนี่ยเลนส์นูนเนี่ยก็จะทำหน้าที่รวมแสง ซึ่งเขาก็จะมีความสัมพันธ์เนี่ยนะครับรวมแสงให้มาตัดกันที่จุดโฟกัสตัวนี้ก็เรียกว่า focal length นะครับซึ่งเราก็จะสามารถหาขนาดหาระยะต่างๆได้ด้วยนะครับเจ้าระยะโฟกัสเนี่ยคือตรงนี้นะระยะโฟกัสตรงนี้ แล้วก็มีมุมเป็นเท่าไหร่หลังจากผ่านไปแล้ว ทีนี้เราลองสังเกตว่ารูปร่างของ Gaussian Beam เนี่ยนะครับมันมีลักษณะเป็นอย่างไร เราลองจินตนาการดูนะครับ สมมติว่าเราใช้ laser pointer เราใช้ laser pointer เนี่ยยิงเข้าไป ยิงเข้าไป สมมติเรายิงใส่กระดาษนี่นะฮะ สมมติว่าผมยิงใส่กระดาษนี้ อันแรกเราจะเห็นวงใหญ่หน่อย พอเราเริ่มขยับไปนะครับ จะเห็นว่า laser pointer เนี่ยวงเขาจะเล็กลงนะวงจะเริ่มเล็กลงนะครับจนกระทั่งเล็กที่สุดเนี่ยคือระยะโฟกัสประมาณนี้ แล้วเราถอยหลังไปอีกวงก็จะเริ่มใหญ่ขึ้น นะครับนี่คือมันพฤติกรรมของการรวม beam เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนเป็น conic เป็นกรวยอ่ะเป็นเขาเรียกว่าจุดแหลมที่สุดของกรวยน้ำเนี่ยมันก็คือจุดโฟกัสนั่นเอง แต่พอไกลออกไปหรือใกล้ออกไปมันก็จะ beam ก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับต่อไปเนี่ยนะครับไอตัว optical เนี่ยเราก็สามารถที่จะมาถ่างแสงได้ด้วยอย่างนี้เขาก็จะมาทำ beam ให้บางที beam มาไม่ขนานเนี่ยจากไดโอดอะไรก็ตาม beam มันจะเป็นลักษณะของ divergence คือ beam ที่บานออกเราก็มารวมแสงตรงนี้นะครับให้มันเป็นระยะนี่เป็นระยะโฟกัสได้ด้วย ทีนี้ในการวัดของ beam คุณภาพโดยทั่ว ๆ ไปเนี่ยเขาทดสอบโดยใช้ไดโอด laser หรือใช้ฮีเลียมนีออน laser ก็ได้ โดยใช้ความยาวคลื่นที่เป็นย่านสีแดงประมาณ 632 นาโนเมตรเนี่ยนะครับไอ laser beam เนี่ยนะครับคือเรามาดูคำนี้นะครับ m square เนี่ยนะ m square จะเป็นตัววัด beam quality หรือ beam parameter product ก็ได้ BPP อ่ะเราจะได้ทราบกันนะครับไอ้ BPP ก็หมายถึงว่าเป็น beam parameter product เป็นผลคูณของมุมที่เอียงลงไปกับตัว spot size ประมาณนั้นนะองศาที่มันเอ็นไปคูณกับ diameter เนี่ยตอนนี้เรียกว่า BPP ซึ่งเราก็มาดู shape ของเขา shape ของตัว wavelength เนี่ยพอเรามา measuring เนี่ยนะครับ laser ที่มีคุณสมบัติ laser beam ที่เป็น beam quality ที่ m square มากกว่า1เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นเมื่อเรามาผ่านเนี่ยเราก็มาลองดูพฤติกรรมความเข้มเนี่ยตัวนี้ shape ต่างๆ ความเข้ม intensity profile เนี่ยนะครับจะเห็นว่ามันเป็นรูปภูเขานะครับโดยทั่วไป laser หลายๆตระกูลเนี่ย จะเป็นรูปภูเขาเป็นลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นความเข้มมันจะแรงสุดตรงกลาง และหลังจากนั้นมันก็จะค่อยๆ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 หย่อนลงไป นี่คือพฤติกรรมของตัว Beam Profile ซึ่ง Beam Profile แต่ละแบบเนี่ยเขาก็ไปใช้ที่แตกต่างกันนะครับ Beam Profile นี้อาจจะเหมาะกับงาน Cutting เพราะว่ามี Peak Energy อยู่ตรงกลาง แต่ถ้างานที่เป็น Cladding อาจจะต้องการ Beam Profile อีกรูปแบบหนึ่งเป็น Top Hat เป็นอะไรก็ว่าไป นี่คือรูปร่างของ Gaussian Beam นี่คือรูปร่างของ Gaussian Beam ที่เราเห็นทุกท่านสังเกตเห็นนะครับใน Gaussian Beam เนี่ยเหมือนเราดูนะครับเนี่ย Energy ตรงกลางเนี่ยมันจะค่อนข้างแรง อันนี้คือเมื่อระยะ defocusing ไปแล้วเนี่ยความเข้มของพลังงานเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปในที่จุด center สุดนะครับก็จะแรงสุด และตรงนี้ก็จะมีพลังงาน drop ลงมาเหมือนเป็นรูปภูเขาระฆังคว่ำเนี่ยแต่ตัวนี้คือเมื่อเราปรับเปลี่ยน defocusing นะครับขยายระยะโฟกัสหนีไปเนี่ยก็จะเปลี่ยนนี่ครับเพราะฉะนั้น shape เนี่ยของ Gaussian Beam ก็เลยมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ Laser เมื่อเรานะครับรวม beam แล้วเนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นจุดแหลมๆจุดเดียวนะครับมันจะเป็นลักษณะที่เป็นคอคอดเป็นเอวคอดเป็นมี beam waist ตรงนี้ พอมี beam waist ตรงนี้นะครับพอ defocusing ไม่ว่าจะ defocus ไปฝั่งบวกหรือฝั่งลบเนี่ยนะครับฝั่งบวกฝั่งลบเนี่ยนะครับก็ ตัว power ก็จะค่อยๆลดลงลดลงลดลง พลังงานก็จะค่อยๆลดลงทั้งสองฝั่ง ทั้งสองฝั่ง แต่สังเกตว่าการ defocusing ฝั่งบวกกับฝั่งลบเนี่ยก็จะนะแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยนะครับแตกต่างกันอยู่เล็กน้อย อธิบายด้วยสมการนี้ครับเป็นสมการของคาร์ลฟริดริกเกาเซียนเขาก็เป็นนักคณิตศาสตร์ชาวเยอรมันเนี่ยนะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับเขาก็คิด normal distribution ขึ้นมา คิดทฤษฎีอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับเกาเซียนนี่ก็เป็นนักคณิตศาสตร์ที่ดังพอกับนะฮะ ออยเลอร์เลยทีเดียวนะครับเป็นนักคณิตศาสตร์ชาวเยอรมันที่จะเป็น normal distribution นะครับเวลาทำสิ่งที่เรียกว่าไปทำ normalize อย่างเงี้ยหลาย ๆ อย่างเราต้องทำ normalize สมมติเป็นค่า standard ทำ normalize ก็คือทำให้มันเป็น standard curve นั่นเอง นี่คือโค้งระฆังคว่ำความหมายของโค้งระฆังคว่ำเนี่ยนะครับมันก็คือเหมือนกับมันเป็นค่าธรรมชาติอะเป็นค่าธรรมชาตินะครับ ซึ่งสังเกตว่าในเทอมเนี่ยมันจะมี e เลขธรรมชาติไอ้ 2.71 ที่ออยเลอร์เป็นคนคิดขึ้นมาเนี่ยคือเลขนี้มันมหัศจรรย์ e เนี่ย natural number เนี่ยมันมหัศจรรย์หมายความว่า สมมติประชากรอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับหรือเอาคะแนนในการสอบอะไรก็แล้วแต่หรือ เอาค่าอะไรมา มันจะมีคนเก่งมากๆ ก็คือพวกอยู่ปลาย curve เนี่ยกับคนอ่อนมากๆ แต่เป็นเปอร์เซ็นต์น้อยๆ และหลังจากนั้นเนี่ยพวกค่าเฉลี่ยเนี่ยคนส่วนใหญ่หรืออะไรส่วนใหญ่มันจะเกาะกลุ่มตรงนี้ ในการผลิตสินค้าก็เหมือนกันนะสินค้าที่เราผลิตเนี่ยโอ้โห over spec ดีมากมันก็จะอยู่นี่หรือตกสเปคน้อยๆ ก็จะมีเป็นสัดส่วนอย่างนี้ ส่วนตัวที่ค่าที่มันเป็นเกาะกลุ่มเป็นส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะเป็นตรงนี้ ซึ่งมันก็คือ Z score นั่นเอง ในภาษาโรงงานเขาก็จะไปใช้ค่า CPK ค่าอะไรมันเป็นวิชาสถิตินะครับ ตัวนี้ทุกท่านจะเห็นว่าความสัมพันธ์ของโค้งนี้เขาไปเกี่ยวกับจำนวนธรรมชาติคือ natural number นะครับเราก็ดูครับอันนี้ก็ดูภาพให้เห็นความเข้ม Gaussian Beam เกี่ยวกับความเข้มของพลังงานก็ตามสีความเข้มก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะฮะตามสี ถ้ามาดูความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องนะครับ character ของ laser beam กับ Gaussian Beam เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ถ้าตัวแรกเรามาดูในเรื่องของ intensity distribution ในแกนแนวตามขวาง transverse เนี่ยนะครับความสัมพันธ์ของความเข้มในแนวแกนตามขวางเนี่ยคือตัด cross section เนี่ยนะครับเราจะเห็นเป็นลักษณะความสัมพันธ์เป็นแบบนี้เป็น exponential function เนี่ยเป็น exponential function ซึ่งมันก็อยู่ค่าเกี่ยวกับระยะเรื่องกับ power เกี่ยวกับ beam waist พวกนี้นะครับ W ตัวนี้คือความกว้างของ beam เนี่ย omega naught เนี่ย W เนี่ยนะครับเนี่ย W เนี่ยความกว้างของ beam และ Z ก็คือพารามิเตอร์ที่เคลื่อนที่ไปตามระยะต่างๆ ก็จะถูกอธิบายด้วยค่านี้ และเขามาดูกันเรื่องอะไรอีก เขามาดูกันในเรื่อง beam radius beam radius ก็คือหมายความว่านี่รัศมีของ beam ครับ รัศมีของ beam เนี่ยแต่ละระยะเนี่ยตัวนับจาก center ไปนะ แล้วก็ตีขึ้นไปเนี่ยว่ารัศมีมีค่าเป็นเท่าไหร่ ซึ่งมันก็ถูกอธิบายด้วย equation ตัวนี้ เอาค่า naught เนี่ยคือค่าตรงกลางตรง beam waist ตรงที่จุดโฟกัสเขาเนี่ยเอาค่า diameter นี้มาก่อนติด square root แล้วก็มีความสัมพันธ์ระหว่างค่า z นะฮะกับค่า z ที่เป็น n ค่า zn เนี่ยนะครับตอนนี้เขาก็มีนิยามอยู่ว่า zn เนี่ยก็เป็นจุด ley line length เนี่ยนะครับเนี่ยเป็นค่า ley line length ที่ตำแหน่งนั้นเนี่ยเขาจะมีค่า beam เป็นกี่เท่าของตัว beam waist อะไรแบบนั้นนะครับก็จะมาอธิบายด้วย ley line length ตัวนี้เนี่ยก็หา ley line length ให้เจอก่อนเป็น zn ตัวนี้นะครับด้วยความสัมพันธ์ตัวนี้เอา omega naught มาเกี่ยวข้องใส่พายนี่ square เข้าไปหารด้วย lambda เช่นถ้าเป็นสีแดงก็ 650 อะไรแบบนี้คุณก็ใส่นี้เข้าไปเอา beam waist หลังจากการทำ optic พอคุณได้ตัวนี้นะครับเราได้ตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็ไปใส่ค่าเราจะคำนวณได้นะครับว่า beam radius แต่ละจุดมีค่าเป็นเท่าไหร่ สามารถใส่ equation คำนวณออกมาได้ด้วย ตัวนี้ plane wave กับ spherical wave นะครับนี่ plane wave หน้าคลื่นอย่างนี้ วิ่งเข้าไปนะ spherical wave หน้าตาเป็นแบบนี้ รวมถึงนะครับเรามาดู scalar wave equation มันมีอะไรบ้าง เราก็มองมิติความสัมพันธ์นะครับ คลื่นสมการของคลื่นในรูปของ scalar ซึ่งตัวเนี้ยเราจะใช้ของ Helmholtz equation ของ Helmholtz นะครับก็เป็นนักฟิสิกส์ชาวเยอรมันอีกเหมือนกัน ซึ่งเราก็ดูนะครับว่าเขาอธิบายสมการนี้เขาก็อธิบาย monochromatic wave ก็คือ wave ที่มี laser นะ wave ของ laser ที่มีสีเดียวอะ monochrome เนี่ยนะครับในวัตถุที่เป็น homogeneous วัตถุที่มีความเป็นเอกพันธ์นะครับมีเนื้อสม่ำเสมอ ซึ่งนะครับเขาก็อธิบายได้ด้วยลักษณะของสนามไฟฟ้า และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมาดูในเรื่องของสมการที่จะมาอธิบาย solution ของ spherical wave นะครับเรามองในรูปของ matrix x y z พิกัดตรงนี้นะครับ spherical wave ซึ่งระยะ r รัศมีเนี่ยก็คือหาสมมุติเราสนใจที่ point นี้ หรือ point ไหนก็ตามเนี่ยนะครับสมการที่อธิบาย R ที่เป็น absolute เนี่ยจะอธิบายด้วยความสัมพันธ์ตัวนี้มองเป็นเวกเตอร์ก็คือหน้าตานี้ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเรามาใส่สมการที่เป็นความสัมพันธ์ของ exponential function form ตัวนี้ ในที่สุดแล้วเนี่ยปรากฏการณ์ของ Laser เนี่ยนะครับมันจะเป็นลักษณะของเหมือนกับเขาเรียก isotropic propagation คือเหมือนกับการกระจายตัวของคลื่นน้ำเหมือนหยดหินลงไปแล้วก็คลื่นน้ำก็ propagation เป็นวงกลมนะครับแล้วก็ field ความเข้มของสนามกับ intensity diverge R เท่ากับ0เนี่ยนะครับมันก็จะ divergent ออกไปจากจุดศูนย์กลางนะครับแล้วก็ divergent คือขยายวงออกไป นี่คือความหมายของสมการตัวนี้ อีกอันหนึ่งที่เราควรจะทราบนะครับเขาเรียกว่าเป็น paraxial wave นะครับหน้าตาของตัว paraxial wave เนี่ยนะครับคือเป็นแบบนี้ มันค่อยๆที่จะเปลี่ยน oscillate amplitude เข้าไปนะครับมัน amplitude มันไม่คงที่นะครับเขาเรียกว่า paraxial wave ความยาวคลื่น wavelength นี่อ่านค่าที่ตรงนี้เนี่ยนี่คือ1 wavelength หรือ1 lambda นะครับซึ่งค่าเราจะมาพยายามหาค่า envelope ที่มันครอบคลุม wavelength ตัวนี้ ตัวนี้เขาเรียกว่า paraxial wave paraxial wave equation ซึ่งก็อาศัย Helmholtz equation อีกเหมือนเดิม Helmholtz equation อีกเหมือนเดิม ซึ่งความสัมพันธ์ของ Helmholtz equation ก็จะดูตามค่าลักษณะของสนามไฟฟ้านะครับ delta E บวกกับค่า k square คูณ e จะมีค่าเป็นศูนย์เสมอ และจะต้องสอดคล้องกับประโยคต่อไปนี้ ต้องสอดคล้องกับประโยคต่อไปนี้ก็คือ เขาบอกว่าผลคูณของหน้าคลื่น oscillate เนี่ยนะครับนะฮะผลคูณที่ propagation ไปในแนวแกน z เนี่ยแกน z เนี่ยคือวิ่งไปในแนวนี้นะผลคูณของไอ้ตัวนี้นะครับเนี่ย oscillate wave เนี่ยที่ไปในแนวแกน z ไปคูณกับ envelope ตัวนี้เขาก็สร้างนะฮะ envelope ขึ้นมาก็คือไอ้กรอบตัวนี้มาคูณกัน envelope ในระนาบ x y z เนี่ยจะต้องเป็นไปตามสมการนี้ ซึ่งก็ล้อมาจากเทอมของ Helmholtz equation นั่นเอง โดยดึงเดลต้าดึงไอตัว k square ออกมานะฮะตัวนี้ก็ติดค่า mu ค่า permissivity อะไรพวกนี้ แล้วก็ใส่ฟังก์ชัน exponential ฟังก์ชัน curve แบบยกกำลังเข้าไปนะฮะยกกำลังตัวนี้มีค่าเป็นศูนย์หลังจากนั้นก็ derive สมการนิดหน่อย เป็นเชิงของ divergence นะฮะก็ divergence แต่ละแกนออกมา นี่ก็มีสมการ แล้วก็ในที่สุดก็ derive ออกมานะสรุปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับให้เราเข้าใจว่า paraxial wave equation มันคือการ propagation คลื่นแสงหรือคลื่นอะไรก็แล้วแต่ที่มัน oscillate ไปในแนวนี้และมี envelope ครอบไว้ ตัวนี้ก็ยังมีต่อนะครับ เราก็จะมาหาตัวที่เรียกว่าเป็น envelope change นะครับเนี่ยนะฮะ envelope change เนี่ยนะครับในแต่ละจุด ซึ่งเราก็จะมาหาตัวนี้นะฮะ paraxial wave equation หลังจากที่เราได้ paraxial wave equation ตัวนี้มาแล้ว เราก็จะมาทำการประมาณค่าในเชิง numerical method อันนี้มันจะใช้อาศัยคณิตศาสตร์นะครับในเรื่อง numerical method มาประมาณค่า equation ตัวนี้ โดยการจัดรูปและทำ approximation เข้าไป เราจะเห็นว่าตัว derivative เนี่ยตัว divergence ของ u เนี่ยนะครับ mu เนี่ยนะจะมีค่าน้อยมาก ๆ เลยเมื่อเทียบกับ k mu เนี่ยเห็นไหมฮะตัวนี้หรือเราจะตีความได้ว่าเป็นตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นการบรรยาย นะครับ slowly varying envelope ก็จะบรรยายไอ้เรื่องการคอดเข้ามาของตัว wave ที่มันเคลื่อนที่ไปในแนวแกน Z ที่ propagation ไปในแนวแกน Z ยังมีอีกครับ การหา paraxial wave equation เราหาพวกนี้ไปเพื่ออะไร จริงๆเนี่ยคนที่เขาเข้าใจสมการพวกนี้จริงๆเขาเอาไปใช้ในระดับที่ลึกซึ้งหน่อยนะครับ คือเอาไปใช้ในเรื่องของการทำพวก spectrum analysis ทำ power meter ทำอะไรพวกนั้น เป็นพวกบริษัทที่ทำระดับนะเครื่องมือวัดที่ต้องเข้าใจ beam อย่างละเอียด ต้องเข้าใจเรื่อง laser อย่างละเอียด เขาก็จะต้องอาศัยเข้าใจ math model พวกนี้ ซึ่งเราจะเห็นว่าตัว solution complex ที่เป็น beam parameter เนี่ยนะครับ ก็จะมาวิเคราะห์แต่ละองค์ประกอบกันเลยว่าที่ beam waist นะค่า ley line length เนี่ยมีความกว้างเท่าไหร่ complex beam parameter นะครับ แต่ละจุดแต่ละจุดมองเป็นมิติของ imaginary number เป็นจำนวนเชิงซ้อน สมการของ paraxial wave เราก็สามารถที่จะมองได้ เพราะนั้นเนี่ยพอเราใช้สมการ paraxial wave equation แล้วเนี่ย <coughs> ที่มองเป็นรูปจำนวนเชิงซ้อนนะครับ เราก็จะมาอธิบายตัวสมการที่เป็น plane wave อย่างรูปนี้ กับ spherical wave อย่างรูปนี้ได้ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็จะมี exponential อธิบายด้วยรัศมีกับตัว ley line length ความ diameter ความกว้างของเส้นผ่านศูนย์กลาง laser ที่จุดตัว center ของเขา ตัวที่เป็น focusing point ว่า beam waist มีค่าความกว้างของ laser ที่จุดนั้นมีค่าเท่าไหร่ รวมไปกระทั่งนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันก็อธิบายด้วยสมการการกระจายแบบ exponential เห็นไหมฮะ มี i imaginary คือ root -1เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เช่นเดียวกันครับ เราค่อยๆ derive สมการไปเรื่อยๆนะ ตัวนี้เนี่ยก้อนนี้จะเรียกว่า amplitude factor ก็คือตัวที่กำหนดว่า laser เนี่ยจะมีพลังงานมากหรือพลังงานน้อยเนี่ยจะดูที่เทอมตัวนี้ ส่วนเทอมนี้นะครับมันดูในเรื่องของ phase factor มันจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของมุมเฟส และแน่นอนเราสรุปกันอีกครั้งหนึ่งครับ ปริมาณที่สำคัญใน Gaussian beam เนี่ยเรามาวิเคราะห์ 3-4 ปริมาณ beam radius นะครับก็คือนี่รัศมีของ laser ของวง laser ตีความง่ายๆ beam radius ถูกคำนวณด้วยสมการนี้ radius of curvature ของ wave front คือตัวนี้คำนวณได้ด้วยสมการตัวนี้ radius of curvature ก็คือตีเหมือนแล้วตีวงเวียนอะแล้ววัดว่า radius of curvature ZR R เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ radius มีค่าเท่าไหร่ transverse phase phase ในแนวด้านขวางพวกนี้เนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ longitudinal phase ก็มาดู phase นะครับ มุม phase ต่างๆ ตัว theta ตัวพวกนี้นะครับ ว่ามุมเฟสที่มันเกิดการ shift ไปเกิดการเคลื่อนที่ไปจากจุดเริ่มต้นเนี่ย เรามาดูทั้งแนวตามขวางและก็แนวตามยาว ก็จะเป็นสมการอย่างนี้ depth of focus หรือมีชื่อเรียกทางเทคนิคว่า ley line length นะ ley line length เนี่ยนะครับ ก็จะอธิบายได้ด้วยสมการนี้ เอาความยาวคลื่นมา แล้วก็ดูตัวที่เป็นตัว beam waist เป็น radius ที่ beam waist ที่จุดโฟกัสนั่นเอง เราก็มาดูทีละตัวตัวนี้นะพอเราพูดถึงเนี่ยเราเจาะลึกทีละตัว เจาะลึกตัวแรกเลยก็คือเรื่องของ beam radius beam radius ก็คือค่านี้ครับใน normal distribution เนี่ยเรามาหาตัว beam radius เนี่ยนะครับมีชื่อเรียกว่า caustic of Gaussian beam หรือ beam radius นั่นเอง ซึ่งตัว beam radius เนี่ยมันจะเป็นตัวที่เราอธิบายว่าเป็นระยะทางนะครับจากไอตัว center เนี่ยของแกนเนี่ยนะครับซึ่งสนามไฟฟ้าเนี่ยเหลือประมาณที่ 37%คือ 1 ใน 3เนี่ยนะครับตัวนี้เรามาดูค่าเนี้ยนะครับพอสมมุติว่าตัวสนามไฟฟ้าของตัว laser มัน drop เหลือ 1 ใน 3 แล้วเราวัดค่าตรงนั้นเลย ว่าที่ drop เหลือ 1 ใน 3 เป็นค่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นตัวนี้แล้วก็ยังมีค่าอีกว่าที่ความเข้ม drop เป็นอัตราส่วนของ 1 ส่วน e square เนี่ยคือ 1 ส่วนด้วย 2.7 ยกกำลัง2เนี่ยมันประมาณ 14% 14 ส่วนร้อยเนี่ยนะครับเราไปหาค่าที่ระยะตรงนั้น ตรงนั้นเนี่ยความเข้มที่ระยะตรงนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะออกมาเป็นค่า Rayleigh length Rayleigh length ก็ถูกคำนวณด้วยตัวนี้ Rayleigh length ก็จะถูกคำนวณด้วยตัวนี้ Far field divergence angle นะครับคือมุมที่บานออกว่าเซตามีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับอันนี้เราเข้าใจคำนี้ far field divergence angle ที่ระยะไกลๆแล้วเนี่ยมุมของ Laser บานออกเป็นองศาเท่าไหร่ ซึ่งก็ถูกคำนวณด้วย omega naught หารด้วย Rayleigh length เห็นไหมครับเนี่ยเซตาเป็นอัตราส่วน tan ของค่านี้ มันคือคณิตศาสตร์พื้นฐานง่ายๆเลย ก็คือคุณเอาข้ามด้านข้ามก็คือตัวเนี้ยนะครับ omega naught เนี่ยคือข้าม หารด้วยด้านประชิด ด้านประชิดก็แน่นอนครับ ก็คือระยะตามแนวนอนนี่คือ Rayleigh length ที่ Laser เขา drop ลงมาเป็น 1 ใน 3 อะไรประมาณเนี้ยเราก็หาค่า tan และ take invert tan เป็นเซตาได้อย่างนี้ หรือมีสมการที่ดูซับซ้อนไป take ลิมงลิมิตเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นสมการในรูปนี้นะครับ ต่อไป radius of curvature หรือ beam radius นะครับ beam radius ก็ถ้าเรามา plot กราฟในลักษณะนี้ เราก็จะเจอค่าที่เป็น minimum of beam radius เดี๋ยวเป็นค่านี้ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็จะถูกคำนวณได้ด้วย equation หรือสมการคู่นี้นะครับ สมการคู่นี้ ต่อไปเนี่ยเรามาดูสิครับ ค่า eigenvalue หรือค่า eigenmode นะเมื่อเราทำ resonator เนี่ยเวลาเราทำ Laser แล้วเนี่ยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูต่อไปนะครับในหัวข้อนี้ ก็คือเมื่อเราทำทางแสงแล้วเนี่ยทำ resonator ที่เสถียรแล้วเนี่ยมีกระจก half wave กับ total reflection มาใส่แล้ว Laser เกิด resonance อย่างนี้เนี่ยนะครับสมการของ stable resonator หรือตัวที่การ distribution ของ Laser ที่เป็น Gaussian beam ลักษณะนี้เนี่ยถูกอธิบายด้วยอะไรก็ถูกอธิบาย derive มาจากตัวนี้เลยครับผม นี่คือ far field distribution ซึ่งก็จะมี exponential อะไรที่มันดูวุ่นวาย มี arc tan ระยะต่างๆ พวกนี้เป็นระยะหมดนะครับ ZR นะฮะ Rayleigh length beam width I imaginary number ค่า Z นะครับ ค่าตามแกนนี้ exponential ก็คือ <coughs> สมการฟังก์ชัน exponential นั่นเอง ตัวนี้เขาก็จะใส่เข้าไปของค่า Gaussian mode field distribution ที่เป็น eigenvalue และ radius of curvature ของไอ้ phase front เนี่ยนะครับ ก็จะถูกอธิบายด้วยสมการ radius ตัวนี้นี่เอง เอาละครับสำหรับเนื้อหาใน EP นี้เนี่ยนะครับ ก็ขอสิ้นสุดเนื้อหาตอนนี้ไว้เท่านี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการพูดเกี่ยวกับเรื่องของตัว Gaussian Beam Gaussian Beam อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ตั้งแต่ EP นี้เป็นต้นไปนะครับ เราจะ talk กันแบบ deep deep พูดกันใน math model เชิงลึกนะครับ รวมถึงมีอุปกรณ์ของจริงอะไรต่างๆ ให้ทุกท่านเห็นนะ เราจะได้ดูกันว่าศาสตร์นะวิทยาการของ Laser นั้นเนี่ยนะครับเมื่อเรามา talk deep deep แล้วมันจะเป็นอย่างไรสำหรับตอนนี้ก็ขอสิ้นสุดไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ
Gaussian.